โอเค มาพบกับอัลเบโด สไปเดอร์แมน ไม่ใช่แหละ <laughs> มีทำไมก่อน เอาลงมา โอเค เดี๋ยววันนี้จะพามาลงดัน artifact เนาะ เป็น Noblesse กับ Bloodstain จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ก็มันจะมีสามระดับนะ เป็นหนึ่ง สอง สาม แบ่งตามโลก ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นโลกเจ็ด พาไปดูของโลกเจ็ดกัน ซึ่งมอนในนั้นจะมีสามตัว จะเป็นจอมเวท ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุน้ำแข็ง ซึ่งธาตุไฟเนี่ยมันจะมี buff ของดันนี้อยู่ แล้วก็ตีแรงในระดับหนึ่งอ่ะงั้นเดี๋ยวเข้าไปกันเลย โอเค feel เหมือนดูปอปุนจินนะแบบเปิดสารอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่ะก็อันนี้ธาตุที่เขาแนะนำมาก็จะเป็นธาตุหิน ซึ่งธาตุหินเนี่ยมันจะมี buff ของดันนี้อยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือ buff อะไร ก็เดี๋ยวมาแนะนำการจัดทีมก่อน ก็อย่างที่บอกไปว่ามอนมีสามตัว มีเป็นตัวน้ำธาตุอ่าจอมเวทธาตุน้ำธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ธาตุไฟ เพราะฉะนั้นทีมที่แนะนำนอกจากธาตุหินแล้ว ก็จะมีเป็นไฟฟ้ากับตัวน้ำ ซึ่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะตีเกาะทั้งสามตัวนี้แตก อ่า โดยเฉพาะกับตัวธาตุไอตัวธาตุน้ำเนี่ยมันจะตีแตกง่ายกว่าตัวธาตุอื่นเลย ทีนี้เอาตัวธาตุน้ำมาก็คือมาตีตัวจอมเวทไฟอะเนาะ มาตีโล่มัน อ่า งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดู รู้สึกตื่นเต้นในการทำไกด์ดันมาก อืม เป็นครั้งแรกเลย อ่ะ มาดูกัน ก็คืออันนี้คือ buff ที่บอกไป ก็คือสมาชิกทั้งทีม สมาชิกทีมทั้งหมด อ่ะ ลิ้นพันไปแล้ว สร้างความเสียหายหินเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการเอาหินมาสองตัว หรือเป็นหินทั้งทีมไปเลยอ่ะ ก็คือจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นเยอะมาก อ่า ทีนี้ธาตุหินเนี่ยมันดียังไง ก็คือธาตุหินเนี่ยพอเราเอามาทำปฏิกิริยาธาตุใช่ไหมอ่ะ อย่างวางอาเบโดวางดอกไม้อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดปฏิกิริยาธาตุกับไอตัวโล่ของจอมเวทที่มันขึ้นเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไฟไอธาตุน้ำแข็งอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดเป็นผลึกออกมา ซึ่งผลึกเนี้ยมันก็คือโล่ที่เอามาใช้ที่เราสามารถเอามาใช้ได้ ก็คือเป็นการป้องกันการโจมตีของไอมอนทั้งสามตัว ก็เดี๋ยวเริ่มเลย โอเค อันดับแรก ถ้าเกิดเราเลือกไปทางใดทางหนึ่งเลยอย่างเงี้ย แต่แนะนำให้ตีเป็นตัวไฟก่อน เห็นไหมมันจะมีผลึกมา มันก็สังเกตตัวน้ำไหมว่ามันจะไม่ทำอะไรเลย มันจะมองเราไม่เห็น เราก็ค่อยๆตีไป เนี่ย มันก็จะมีแค่ธาตุไฟกับน้ำแข็งอะมาวุ่นวายกับเรา เห็นไหมเห็นตัวลูกไฟของไฟไหมมันวิ่งตามเรามาแล้วเนี่ย มันทำโจมตี อ่า ก็พยายามเอาธาตุหินออกมาสร้างผลึก จะได้เก็บโล่ แล้วทีนี้พอมันไอตัวธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันทำเป็นพื้นน้ำแข็งปั๊บก็คือมันจะมีไอขึ้นมาไอตรงนี้ต้องระวังอย่างอย่างแรกเลย เพราะว่า damage พอๆกับตัวไฟเลย ก็คือถ้าเกิดไม่ได้ดูเลือดหรือแบบ เล่นเพลินอะไรอย่างเงี้ยก็คือตายได้เอาจริงๆอาจจะตายแบบไม่รู้ตัวด้วยก็ด้วยก็ได้ อ่าล้มแล้วล้มแล้ว เห็นไหมเห็นผลึกไหม ธาตุหินก็คือเนี่ยเก็บผลึกฟาดไป อ่าฟาดไป อ่าร่วง เห็นไหมถ้าเราอยู่ตรงไหนส่วนหนึ่งที่มันแบบมอนมันมองไม่เห็นอะมันก็จะไม่ทำอะไรเราก็คือจะลอยเคว้งคว้างอยู่ตรงนั้นอะ ลอยอยู่อย่างนั้นอะ นะมันเห็นเราละ ทีนี้ตัวน้ำมันจะสร้างเป็นไอตัวไอ้นี่มาถ้าเกิดเราไม่ตีมันมันก็จะเข้ามาเพื่อที่จะ คือเหมือนแบบยังไงอะ เป็นทำ damage เราอะ ทำให้เราจมน้ำอะไรเงี้ยคล้ายๆ skill ของโมนาที่ทำให้มอนจมน้ำอะเออประมาณนั้น นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างอันนี้คือทำให้เป็นตัวอย่างนะไม่ใช่พลาดหรอกจริงๆนะ มีใครเชื่อไหม อ่าถ้าเป็นเกาะน้ำแนะนำว่าให้เอาไฟฟ้ามาตีมันจะง่ายขึ้น จะทำลายเกาะได้ง่ายกว่าเอาตัวธาตุอื่นมาตี อืมร่วงแล้วเราก็ฟาดเลย ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป อืมจบแหละ โอเค ก็ประมาณนี้